ยาแบบ
เฮ้ยน้องโล่
ฮัลโหลฮัลโหล ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมน้องโล่นะครับ
น้องโล่ไปบอกให้ ซันนี่เข้ามาเล่นดิ
ก็ตอนนี้กำลังจะไปตีบอส เหรดตัวใหม่กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่าวิธีการตีเป็นยังไงบ้าง
ไปหลอกซันนี่มาเล่น
ก็ เบื้องต้นก็จะมีเสียงไอตัว
ไปก่อน
ของน้องๆด้วยนะครับ เป็นน้องที่อยู่ใน
โอ้
Discord เนาะ ต้องเข้า Discord ประสานงานกันนิดนึง แต่แต่ไม่เยอะหรอก เพราะว่าตีกันเริ่มเป็นกันละ โอเค ตอนแรกก็เข้ามาก็รอก่อนเนาะ รอเพื่อนๆเข้ามา ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเข้าไม่ได้
ลืมอัดคลิปอีกแล้วช่างแม่ง
พอครบแปดคนแล้วก็ตีเลย ก็ ถ้ามีถ้ามีคนวางโทเทมอ่ะ ก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้การตี ง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะคูณ damage ให้เราเนาะ แล้วก็เตรียม buff ยามาด้วย อย่างพวกยาขวดเล็กอ่ะ ของเราเหลือๆอย่างเงี้ยครับ ก็ craft มาอ่า craft มาใช้เล่นได้เลย เป็นตีเร็วกับเพิ่ม damage เนาะ เมื่อกี้อ่ะ phase แรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็คืออ่าตอนเข้ามา มันมันจะวางไข่ก่อนเลย ให้เราตีไข่ให้แตกแค่นั้นเอง แล้วก็วิธีการตีหลักๆเลยห้ามห่างจากบอสนะครับ ถ้าเกิดว่ามี มีใครที่แบบอยู่ห่างบอสมากๆอ่ะบอสจะกระโดด ซึ่งอาจจะเป็นการกระโดดดูดอย่างเงี้ยก็จะตายหมู่ อันนี้หลบ stun แล้วก็ไป phase ต่อไปครับ
เทาๆอ่ะ ชวนเข้ากิวได้ยังแล้ว
วิ่งไฟ เดี๋ยวนะวิ่งหยุดได้ อันนี้ม้วน อ้าวเพื่อนหายไปไหนหมดค้าง เวรกรรม อ่ามาแล้วกลับมาแล้ว อู้ตาย มันค้างอ่ะโอเค ถึงไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็ถึงวิ่งไฟเนาะ เวรกรรมตายเลยมันน่าจะผ่านอยู่นะครับ รอบนี้ อันนี้เพิ่งลงรอบแรกของของวันเลยสิบเอ็ดโมง นี่ก็ตีไข่ครับ แตกละโอ้ damage ล้นเดี๋ยวนี้ damage ล้นมาก อ่าอันนี้ก็คือ เดี๋ยวเขาจะมีคนที่เขา damage สูงสุดนะครับวิ่งลากบอสให้ ให้หันไปแบบไม่ให้โดนไข่เนาะ ตอนบอสยิงอ่ะไม่ให้โดนไข่ อันนี้ก็วิ่งไฟครับ กลิ้งเอาก็ได้นะ กลิ้งแล้วก็ยืนเฉยๆ แล้วก็กลิ้ง แล้วก็กลิ้ง อะไรเงี้ย หรือกระโดด กระโดด กระโดด อย่างเงี้ยครับ ถ้าไงเอาง่าย เอาง่ายเนาะ หรือจะวิ่งก็ได้ แต่พยายามอย่าไปวิ่งยาวครับ เพราะว่ามันทำให้พื้นที่อ่ะมันเสีย มันทำให้เพื่อนเล่นยาก บางคนก็แบบแกล้ง แกล้งคนอื่นไง วิ่งยาวเลย ทั่วแมป บอสดูด อืม เรียบร้อยเห็นไหม เมื่อกี้มี คือถ้ามันยืนห่างๆ บอสมันจะกระโดดดูดอย่างเงี้ย เรียบร้อย อาจจะต้องรีเนาะ รอบนี้ เมื่อกี้มันค้างด้วยแหละ เราตาย ไอคน ไอคนที่อยู่ห่างๆ มันจะรอด ท่าเมื่อกี้เนี่ย ถ้าอยู่ไกลอะ บอสก็จะดูดไม่ถึง เอาไหม แต่ทีม damage ใช้ได้แล้วนะ เล่นกันไม่ตายก็ ก็น่าจะผ่านแหละตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นสายไฟนะครับ ก็ประมาณ damage อยู่ที่หนึ่งล้านเนาะ แต่ว่าคียังไม่ ไม่ได้แบบตลอด การตีมอนเลเวลสูงหรือการตีบอสครับ ดี พี เอส ยัง ยังช้ากว่าไอ้สายที่เขาทำไม่คีนะครับ damage มันนิ่งกว่า ดี พี เอส น่าจะห่างกันประมาณ สี่ห้า แสน อย่างเงี้ยเรากระโดดก็ได้ยืนเฉยๆ หรือเราจะกิ้งอ่ะหรือไม่ก็วิ่งวิ่งก็ได้ ถ้า speed วิ่งเราพอเราก็วิ่งได้ อันนี้รอกระโดดนะครับ ตู้มกิ้งเลย สองที สองทีนี่คือ safe นะครับ เพราะว่าเรามันมันระยะมันสั้น บางทีมันจะโดน ส่วนใหญ่คนชอบตายใน phase เนี่ย คือเราจับจังหวะตอนแบบบอสกระโดด อ่า ถึงพื้น ตู้มปุ๊บให้เรากดเลย นะ อันนี้คือคน คนที่ damage สูงเขาลากไว้แล้วตีไปเรื่อยๆ เข้าหาบอสอย่างเดียวครับ พยายามอยู่ขาหลังบอสก็ได้ ไอ้ท่านี้ไม่ต้องไปหลบเยอะก็ได้ โดนบ้าง damage มันเบา พยายามอยู่ข้างหลังบอสไว้ แต่อย่าออกห่างนะ พวกแบบสายยิงชอบอยู่ไกลๆ แล้วบอสก็กระโดดใส่ แล้วก็คนที่เล่น summon ด้วย summon ต้องคอยแบบ คอยเรียกลูกน้องเข้ามาหาบอสด้วย กระโดด บอสกระโดดแล้วกระโดดตามเลย เขาถึงว่า อ่า สมมติว่า เอ้ย ทำไมต้องกระโดดตาม แล้วถ้าเป็นท่าดูดล่ะ ไม่ตายเหรอ คือถ้ามันดูดครับ มันตายอยู่แล้ว เพื่อนเราตาย เรารอด มัน มันก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะ เรากระโดดกระโดดไปเถอะ ไปหาบอสเถอะ อุ้ยกดผิด นี่ก็เตรียมกิ้งครับ ตูมกิ้งเลยอ่ะเห็นไหมมันจะไม่ตาย เดี๋ยวนี้คนเขาเริ่มเป็นแล้วเห็นไหมรอดกันเยอะมาก อันนี้ อันนี้ก็ต้องไว้ใจเพื่อนนิดนึง ต้องไว้ใจคนที่เขา damage สูงหน่อยถ้าไม่จริง เพราะยังไงถ้าคน damage สูงเขาตายก็มีโอกาสที่จะไม่ผ่านก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ผมจะอยู่ขาหลังบอสตลอดนะพยายามอยู่ข้างหลังบอสตลอด โดดแล้ว ต้องรีบเข้าไปชาร์จบอสเลย อ่านี้เห็นไหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูบอสจะยิงดีฟู่ ไม่โดนถ้าโดนลูกดำนี่คือตายหมู่นะระเบิดตุ้ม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  เป็นโดมิโนเลยอ่ะเราก็กลับมาที่เดิม ไปกระโดดตุ้มหยุด ตุ้มหยุดอย่างนี้ อ่ะเห็นไหมอันนี้เราก็วิ่ง มันจะได้มีพื้นที่จบกิ้ง จะกิ้งจะกระโดด teleport อะไรได้หมด แล้วแต่ แล้วแต่ถนัด อันนี้ผมก็จะใช้เป็นกิ้งกับกระโดดนะ นะ เดี๋ยวมาดู ดี พี เอส ตอนจบกันว่าทำ damage ได้ประมาณไหนแล้วไปหาบอส พยายามอยู่ด้านหลังไว้ โอเค เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นเท่าไหร่ครั้งที่หกแล้วเนาะผมลงมาหกครั้งแล้ว damage อยู่ที่สี่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบล้าน อ่ะอันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นสายน้องที่เล่นสายไฟเพียวเนาะสามร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านอาจจะไม่ได้กด buff กดอะไรเงี้ย เขาเขาไม่ค่อยกดเพราะว่าเขาต้อง save save skill save อะไรไว้ด้วย ก็ damage ประมาณนี้ครับสำหรับสายคีแล้วก็วิธีเล่นเนาะฝากเอาไว้ด้วย อ่า อ่าฝากด้วยครับตอนวิ่งวิ่งตอนไฟวิ่งอะไรเงี้ยพยายามวิ่งอ่าหยุดหยุดไว้มันจะได้มีพื้นที่ให้ ให้สำหรับผู้เล่นคนอื่นเขาได้เล่นด้วยแล้วก็อ่าปกติแล้วอ่ะเขาจะมาอยู่ที่มุมขวาล่างไม่ก็ไม่ก็คู่กันก็เป็นขวาล่างกับซ้ายล่างแล้วก็วิ่งขึ้นบน มันก็จะเป็นหลักประมาณนี้อ่าของของที่เขาเล่นเล่นกันอยู่นะครับณณตอนนี้นะครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมให้เพื่อนๆเล่นกันให้สนุกแล้วก็ผ่านบอสกันได้ง่ายขึ้นนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ